พระอโนมทัสสีพุทธเจ้า หลังจากศาสนาของ พระโสภิตพุทธเจ้า อันประทานไปเป็นช่วงเวลาที่ว่างเว้นจากพระพุทธเจ้าถึงอสงไขยหนึ่ง เรียกว่าชยอสงไขยล่วงมาถึงระกับหนึ่งมีพระพุทธเจ้ามาอุบัติสามพระองค์ พระพุทธเจ้าองค์แรกทรงพระนามว่าพระอโนมทัสสีพุทธเจ้า พุทธประวัติ พระอโนมทัสสีพุทธเจ้าประสูติเป็นพระอโนมทัสสีราชกุมาร ในราชวงศ์กษัตริย์แห่งจันทวดีนคร พระราชบิดาทรงพระนามว่าพระเจ้ายสวา และพระราชมารดาทรงพระนามว่าพระนางยโสธรา อโนมทัสสีราชกุมารทรงเกษมราญอยู่หนึ่งหมื่นปีในปราสาทสามหลังคือสิริปราสาทอุปสิริปราสาท และสิริวัฒปราสาท มีพระมเหสีพระนามว่าสิริมาเทวีและทรงมีสนมนารีแวดล้อมอีก สองหมื่นสามพัน นาง วันหนึ่งพระอโนมทัสสีทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสี่คือคนแก่คนเจ็บคนตายและนักบวช พระองค์จึงมีพระทัยน้อมไปทางบรรพชา เมื่อพระนางสิริมาเทวีประสูติพระโอรสพระนามว่าอุปวานกุมาร จึงได้เสด็จออกบรรพชาด้วยพระวอทองมีผู้ออกบรรพชาตามจำนวนสามโกติ อโนมทัสสีราชกุมารทรงบำเพ็ญความเพียรอยู่ณหมู่บ้านอนุปมพราหมณ์ เป็นเวลาสิบเดือนจนถึงวันเพ็ญเดือนวิสาขทรงรับข้าวมธุปายาสจากธิดาอนุปมเศรษฐี และรับหญ้าแปดกำจากอนุปมาชีวกปูลาใต้ ต้นอชุนะ ต้นรกฟ้าเป็นโพธิบัลลังก์ และได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในคืนนั้น พระอโนมทัสสีพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาแก่พระภิกษุผู้บรรพชาตามจำนวนสามโกติที่สุธรรมราชอุทยาน ทำให้พระภิกษุสามโกตินั้นสำเร็จเป็นพระอริยบุคคล ธรรมาภิสมัยในพุทธกาลของพระอโนมทัสสีพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นสามวาระ คือ วาระที่หนึ่งแสดงปฐมเทศนาธรรมาภิสมัยบังเกิดแก่มนุษย์และเทวดาหนึ่งร้อยโกติ วาระที่สองแสดงธรรมบนดาวดึงส์เทวโลกโปรดพุทธมารดาธรรมาภิสมัยบังเกิดแก่เทวดาแปดสิบโกติ วาระที่สามแสดงมงคลปัญหาธรรมาภิสมัยบังเกิดแก่มนุษย์และเทวดาเจ็ดสิบแปดโกติ พระอโนมทัสสีพุทธเจ้าทรงประชุมสาวกสันนิบาตสาม ครั้ง ครั้งที่หนึ่งทรงแสดงปาฏิโมกข์แก่พระสงฆ์สาวกแปดแสนโกติ โดยมีพระเจ้าอิสิตะซึ่งออกบวชเป็นประธาน ครั้งที่สองทรงแสดงปาฏิโมกข์แก่พระสงฆ์สาวกเจ็ดแสนโกติ โดยมีพระเจ้าสุนทริธรินกรุงราธวดีซึ่งออกบวชเป็นประธาน ครั้งที่สามทรงแสดงปาฏิโมกข์แก่พระสงฆ์สาวกหกแสนโกติ โดยมีพระเจ้าโสเรยยะกรุงโสเรยยะซึ่งออกบวชแล้วเป็นประธาน พระอโนมทัสสีพุทธเจ้ามีพระสาวกองค์สำคัญ คือ พระอักกรสาวกคือพระนิสภเถระและพระอโนมเถระ พระอักกรสาวิกาคือพระสุมนาเถรีและพระสุนทรีเถรี พระอุปถักคือ พระวรุณะ พระอโนมทัสสีพุทธเจ้ามีพระวรกายสูงห้าสิบแปดศอกมีพระรัศมีแผ่ออกไปเหมือนดวงอาทิตย์ เมื่อพระชนมายุได้หนึ่งแสนปีจึงปรินิพพานพระศาสนาดำรงอยู่ได้หนึ่งแสนปีจึงอันตรธานไป ความเกี่ยวข้องกับพระพุทธโคดม ในสมัยของพระอโนมทัสสีพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันได้เสวยพระชาติเป็นพระยักขเสนาบดี มีฤทธาศักดานุภาพมากเป็นใหญ่กว่ายักษ์ทั้งหลายปกครองเหล่าบริวารยักษ์นับแสนโกฏิ เมื่อได้ยินว่าพระพุทธเจ้านามว่า พระอโนมทัสสี ทรงอุบัติขึ้นแล้วมีจิตใจปีติยินดียิ่ง จึงเนรมิตมณฑปใหญ่อันงดงามประดับด้วยแก้วทั้งเจ็ดแล้ว อาราธนาพระพุทธเจ้าและพระอริยสาวกเข้าไปในมณฑป บำเพ็ญมหาทานจำนวนมากตลอดเจ็ดวันด้วยปรารถนาพระโพธิญาณ เมื่อพระพุทธองค์ทรงอนุโมทนาพระองค์ตรัสพุทธพยากรณ์ว่า ท่านพญายักขเสนาบดีนี้นานไปในอนาคตกำหนดอีกหนึ่งอสงไขยกับอีกเศษแสนมหากัปจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งมีนามว่าพระศรีศากยมุนีโคดมพุทธเจ้า เมื่อพญายักขเสนาบดีได้รับทราบอย่างนั้น มีความปิติยินดีเพียรสร้างบารมีต่อไปจนสิ้นอายุเวียนเกิดตายต่อไป ความเกี่ยวข้องกับพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตร ในสมัยของพระอโนมทัสสีพุทธเจ้ามีมานพผู้หนึ่งนามว่าสารธมานพเกิดเบื่อหน่ายในโลก จึงบวชเป็นชฎิลดาษบำเพ็ญเพียรจนสำเร็จวิชาสมถกรรมฐานเหาะเหินเดินอากาศมีอิทธิฤทธิ์ทรงกระแสจิตได้ พระพุทธองค์ทรงทราบด้วยญาณจึงเสด็จไปโปรดสรธมานพสรธมานพได้พบพระพุทธองค์เกิดความเลื่อมใส จึงอาราธนาให้ทรงประทับบนบัลลังก์ของตนแล้วทรงกระแสจิตเรียกลูกศิษย์ของตน ขณะเดียวกันพระพุทธองค์ก็ทรงอธิษฐานจิตให้อัครสาวกและสาวกทั้งมวลของพระองค์มารวมกันณที่แห่งนี้โดยทันที สรธดาบทให้ลูกศิษย์นำดอกไม้มาทำเป็นบัลลังก์ดอกไม้เพียงน้อยนิด ทำให้เกิดบัลลังก์ขนาดใหญ่ ยาวหลายโยชน์แล้ว จึงอัญเชิญพระพุทธองค์และเหล่าสาวกประทับนั่งบนบัลลังก์บุปชาติ พระพุทธองค์ทรงดำริว่าจะเข้าสู่นิโรธสมาบัติเป็นเวลาเจ็ดวันเพื่อที่จะให้การทำสักการะนี้มีอานิสงส์ไพศาล โดยสรธมานพมีศรัทธาแรงกล้าใช้บุปผาฉัตรกางกั้น เพื่อให้ร่มเงาแก่พระองค์เป็นเวลาเจ็ดวันโดยไม่หยุดพัก เมื่อครบเจ็ดวันพระพุทธองค์และเหล่าพระสาวกออกจากนิโรธสมาบัติ รับสั่งให้อัครสาวกเบื้องขวาคือพระนิสภแสดงธรรมสรธาดาบสมีจิตใจเลื่อมใส ในพระนิสภแล้วจึงให้พระอโนเถระแสดงธรรมต่อแต่ไม่มีผู้ใดสำเร็จมรรคผลเลย พระพุทธองค์จึงทรงแสดงธรรมเอง ทำให้เหล่าลูกศิษย์ทั้งหมดของมานพหนุ่มสำเร็จเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดเหลือแต่สารธมานพเพียงผู้เดียว เพราะคอยถือบุปผาฉัตรตลอดเวลาและชื่นชมในพระนิสภาตลอดเวลาจิตใจจึงไม่ได้สนใจพระธรรม พระพุทธองค์ทรงทราบดีแล้วแต่ก็ตรัสถามว่าเหตุใดถึงเพ่งมองดูพระนิสภาจนมิได้ฟังธรรมสารธมานพจึงตอบไปว่า ท่านไม่หวังเป็นอินทร์พรหมใดๆขอเป็นอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง พระอโนมทัสสีจึงทรงมีกระแสพุทธพยากรณ์แก่สารธมานพว่าจะได้เป็นอัครสาวกเบื้องขวาของ พระสมณโคดมพุทธเจ้านามว่าพระสารีบุตรและสิริวัฒน์เศรษฐีสหายรักของสารธมานพจะได้เป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายเคียงข้างนามว่า พระโมคคัลลานะ เมื่อสารธมานพได้ฟังก็เกิดจิตใจเลื่อมใสเมื่อพระพุทธองค์และพระสาวกเสด็จกลับแล้ว ก็เหาะไปหาสิริวัฒน์เศรษฐีและแจ้งข่าวนี้ทั้งสองจึงยินดีบำเพ็ญเพียรเพื่อให้ได้เป็นอัครสาวก ออกบวชในพระพุทธศาสนาสิ้นอายุขัยเวียนว่ายตายเกิดจนสำเร็จพระอรหันต์ ในกาลสมัยของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้แหละ